สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาเคล็ดลับความงามสำหรับสาวๆกันนะคะที่เจอปัญหาขอบตาคล้ำนะคะและมีถุงใต้ตานั้นนะคะมาฝากกันนะคะเป็นวิธีนวดแบบง่ายๆค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะแรกนะคะเราจะแช่ช้อนนะคะในช่องแช่แข็งนะคะประมาณ 5-10 นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราได้อย่างนี้มาแล้วนะคะช้อนที่เราแช่เย็นเรียบร้อยนะเราจะเริ่มกันเลยค่ะเราทำเซตนี้นะคะครั้ง10 ครั้งนะคะทำเป็นจำนวน5ครั้งค่ะ10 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 ครั้งนะคะทำเป็นจำนวน5ครั้งค่ะพอครบทั้ง5เซตแล้วเราจะทำเซตต่อไปกันเลยค่ะจับช้อนในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็กรีดขึ้นอย่างนี้ค่ะให้อยู่ประมาณนี้นะอย่าชิดขอบตานะคะ10 ครั้งค่ะพอครบ10 ครั้งนะคะเราจะทำอย่างนี้ด้วยกันนะคะอีก5ครั้งค่ะ10 ครั้งค่ะ10 ครั้งค่ะ10 ครั้งค่ะ 10 ครั้งค่ะ ค่ะหลังจากไปนวดมาจะเห็นได้ว่านะคะขอบตานั้นจะค่อยๆหายคล้ำนั่นเองค่ะและเป็นการกระตุ้นนะคะคอลลาเจนบริเวณใต้ตานั่นเองค่ะทำให้ทำงานได้เต็มที่เมื่อทำงานได้เต็มที่แล้วนะคะรอยคล้ำต่างๆรวมถึงริ้วรอยนั้นค่อยๆตื้นเขินขึ้นนะคะแนะนำให้ทำทุกวันนะคะถ้ามีเวลาว่างแต่ถ้าไม่มีเวลาว่างอาทิตย์หนึ่งนะคะก็ควรได้3วันเป็นอย่างน้อยค่ะแบบนี้เราไม่ต้องพึ่งนะคะฟิลเลอร์กันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ